สวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่องที่ อ่า ทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ลูกผสมนะครับ ก็พยายามจะลงคลิปทุกวันนะครับแต่ในคอนเทนต์ก็จะมีแค่ตัดหญ้าเลี้ยงวัวนะครับตัดหญ้าเลี้ยงวัว แค่นั้นนะครับแต่เป็นชีวิตเกี่ยวกับวัวลูกผสมนะครับตอนนี้แต่ว่าก็มีวัวเลือดร้อยหนึ่งตัวคลอดมาอ่า วัวเลือดร้อยตัวแม่พันธุ์หนึ่งตัวอายุสิบสามปีคลอดตัวเมียมาวันที่สิบสองนะครับแล้วก็มีตัวผู้เลือดร้อยคุมฝูงนะครับเป็นบาร์มันนะครับบาร์มันเลือดร้อยคุมฝูงนะครับกำลังเป็นอ่า พัฒนานะครับกำลังพัฒนาอันนี้คือแปลงหญ้าของเรานะครับถ่ายให้ชมแปลงหญ้านะครับ ตามติดชีวิตวัว อ่าลูกผสมนะครับของผมจะเป็นประมาณนี้ ก็วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆ หลังจากฝนตกลินนะครับเมื่อคืนดินชุ่มฉ่ำดีอยู่นะครับฝนตกลิน ดินชุ่มฉ่ำนอนอย่างเดียวนะครับบอรูเดียง อ่าไม่ รู้สึกตัวเท่าไหร่ ถาม อ่าพี่ซ้ายแล้วก็ว่าตกตกแห้งอยู่แต่ว่าผมยังไม่ได้ยางไปสังเกตนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำท่วมขังนะครับน้ำเพราะว่ามันแห้งนานแต่ว่าดินชุ่มดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากที่รอมารอมานานรอมานาน ถามมาโดนละอันนี้ก็เตรียม อ่า เครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าของเรา ก็ สมกับที่รอมาอ่าเมื่อคืน เมื่อไม่ใช่เมื่อคืนผมไปดูข้อมูลแล้วนะครับว่าผมตัดหญ้าวันไหนนะครับตัดหญ้าไปวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับหนึ่งมีนาคมตัดวันแรกนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะวันนี้วันที่ยี่สิบ เมษาหนึ่งมีนา มีนาเมษาหนึ่งเดือนกับยี่สิบวันก็สามห้าสิบมื้อแล้วนะครับห้าสิบวันได้ละ ที่ผมตัดหญ้าเวียนอยู่ตรงนี้ห้าสิบวันละนะครับ ปะ เดี๋ยวมันจะสายก่อนน้ำฮอตแดดสีฮอตเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ ครับนี่ก็ตัดแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ตัดให้ชมนานแล้ว กระบวนการตัด พูดนะครับไกลๆ เป้าหมายของเรา หญ้าก็ แน่นนะครับหญ้าแน่นดี ตัดเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง เพราะว่าหญ้าลู่ลู่ไปตาม อันนี้ก็ตัดไม่ค่อยเข้านะครับไม่เป็นไรนะครับ ต้องตัดย้อนต่อนะครับ ไกลๆ รีบตัดเพราะว่าแดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีอย่างนี้ให้กินตลอดปีเนาะรับรองได้ว่าวัวนี่ สุขภาพดีแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าสุขภาพดีนะครับแต่ว่าจะอ้วนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า สุขภาพดีแน่นอน วัวผมได้กินหญ้าสดมาแล้วห้าสิบวันนะครับ ได้กินหญ้าสดมาแล้วห้าสิบวัน ได้กินมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม บางคนอาจจะงงว่าโอ้งัวเจ้าลูกผสมขึ้น ขึ้นได้กินดีแท้สิเนาะ ไม่ว่าอะไรนะครับก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้มัน ก็เลี้ยงให้ดีๆนะครับเขา ให้เขาได้มีผลตอบแทนของเราดีๆนะครับ ให้ได้ว่ามีสุยางงอนงัวจังสินะครับเนี่ย ปณิธานที่ตั้งไว้นะครับ แต่ว่าได้นั่นได้นี่ก็ย้อนงัวนี่แหละครับเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็เป็นการลงทุน ลงทุนพื้นฐานนะครับลงทุนพื้นฐาน ในการทำวัวนะครับในการเลี้ยงวัวก็นี่แหละครับพวกรถตัดหญ้ารถม้วนหญ้าพวก อันนี้นะครับ ส่วนตัววัวของผมก็ยังเป็นลูกผสมอยู่ ตอนนี้ติด ครับเมื่อกี้ก็ตัดตัดเสร็จแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ที่บอกว่ามันติดมันติดอยู่ตรงนี้นะครับมัน ติดเสาไฟนะครับหักหลบเสาไฟเฉยๆนะครับเมื่อกี้ตัดมาเมื่อกี้หักหลบเสาไฟ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เสร็จขั้นตอนนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวรอม้วนนะ คือ ผมก็เริ่มใช้เครื่องคล่องแล้วนะครับ อ่าหมายถึงว่าเริ่มวางแผนในการใช้เครื่องนี้คล่องแล้ว คล่องในที่นี้หมายถึงว่าเครื่องมันใช้คล่องแล้วแหละแต่ว่าเราวางแผนในการ ตัดหญ้านะครับถ้าเราตัดหญ้าให้เป็นมันเป็นแถวยาวๆเสีย โดยที่ว่า ตัดวันละแถวหรือสองแถวเนี่ย มันจะเร็วนะครับมันจะเร็ว คือเราไม่เราไม่จำเป็นต้องได้มากวาดให้มันเป็น ตัดสองแถวข้างกันแล้วก็ต้องกวาดนะไม่ไม่ไม่นะครับไม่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 จำเป็น เพราะว่าตอนแรกๆที่ผมตัดนะข้างบนนะ แปลงมันสั้นนะครับแปลงมันสั้นมันก็เลยต้องได้กวาดนะเหมือนกับว่า ตัดวันละหกแถวเจ็ดแถวเงี้ยต้องได้กวาดสองรอบสามรอบเงี้ยครับกวาดให้มันเป็นแถวเงี้ย ผมก็เลยได้เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ยังไงเปลี่ยนใหม่โดยการตัดทีละแถวเลยนะครับ พยายามตัดทีละแถวเดิน เดินม้วนวนเหมือนกันเลยนะครับตัดทีละแถวให้เป็น ให้เป็นรูปตัวไอนี่แหละหัวท้ายหัวท้าย โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องกวาด โดยไม่ต้องเสียเวลามากวาดให้มันเป็นอ่าร่องชิดกันนะครับคือ แล้วเดินอัดเอาใช้เครื่องม้วนฟางเนี่ยม้วนเอาเลยนะครับม้วน ม้วนแบบม้วน ม้วนเป็นแถวเลยแถวใครแถวแถวใครแถวเราเลยไม่ต้องแบบ อ่า เขาเอิ้นนี่ยังล่ะว่าต้องแบบ ว่าต้องแบบได้เสียเวลาไปกวาดตอมอีกเนาะครับ ก็เป็นม้วนแบบม้วนแถวไผแถวเฮาเลย นี่ละ เครื่องม้วน ฟาง ฝนตกนะ ฝนตก คลุมผ้าไว้นะ เดี๋ยวรถขึ้นไปจอดข้างบน เนี่ย รถม้วน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ปฏิบัติก่อนแดดเริ่มร้อนแล้ว ครับก็ขนขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้ได้ห้าก้อนนะครับห้าก้อนเนี่ยอยู่ทึ่งรถซาเล้งนี่สองก้อนนะครับ พอดีซาเล้งที่ ขับไประหว่างทางพอเจอสมาชิกปล่อย กระบือนะครับปล่อยควายมาเอาก็ต้องซาในจังหน่อยนะครับ เที่ยวแรกใช้สองก้อนนะครับ ก็จะเอาลงมาข้างล่างสองก้อนสี่ก้อนแล้วก็ให้วัว ให้นมอยู่ในคอกเลือดร้อยหนึ่งก้อนนะครับ ได้ห้าก้อนนะครับ ภารกิจของเรา ห้าก้อนก็ตัดไม่นานนะครับตัดม้วนไม่นานครับ แบ่งเวลาเลยสมมุติว่าเราตื่นสักตีห้าเนี่ยเฮ้ยบอกผิดสมมุติว่าเราตื่นสัก ตีห้าครึ่ง ตีห้าสี่สิบเนี่ยได้ออกมาตัดแล้วนะครับ ไม่เกินหกโมงครึ่งเจ็ดโมงไม่บ่เกินเจ็ดโมงนี่เอ่อเขาเอิ้นนี่ยังล่ะ เรียบร้อยแล้ว นะครับบ่เกินเจ็ดโมงนี่เลยแต่ว่าตอนนี้ เจ็ดโมงเช้าบ่ทันได้ออกจากไอ้ยังก็เขาเอิ้นไหมบ่ทันได้ออกจากที่นอนอยู่นะครับผมเจ็ดโมงเช้าผม เจ็ดโมงเช้ายังไม่ได้ออกจากที่นอนเลย ก็แดดร้อนนะครับปกติผมก็ วางแผนนะครับวางแผนว่าช่วงนี้ก็ว่างอยู่กับวัวตลอดนะครับ ว่างอยู่กับ งัว ก็มีธุระบ้าง เจ็ดโมง ก็คือยานยานแต่มันฮ้อนอย่างเดียวนั่นแหละบ่ได้ยานนี่ยังนะครับเนี่ย แต่ว่าเขากะ ตื่นแต่เช้าอยู่ดอกแต่ว่าเขากะเขาเอิ้นว่าหยังก็วางแผนไว้เมื่อคืนนี่ฮู้ว่าฝนตกก็เลยแบบสายได้จังซี่นะเริ่มสวยแน่ นะ นี่ถึงแล้วนะครับนี่เลยโค้งมานี่ก็แม่นละ นี่ถึงแล้ว เลี้ยงวัวเขาเดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะครับ เปิดประตูเข้ามาข้างในนะ ชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำฝนตกยิ่งนึกถึงทีไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำ เมื่อวานไม่ได้เอามาให้นะครับวันนี้ก็ เอามาละ อึ๊บ แล้วค่อยมาเขาเรียกว่าอะไร ปรับแต่งสถานที่อีกทีหนึ่งถอยไปข้างหลังอีกนะครับ เอาลงไว้สองก้อนเรียบร้อยแล้วครับหลังตามที่สังเกต ที่เมื่อวานไม่ได้เอามาไว้ให้กินก็ ก็ของเดิมก็ยังไม่กินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ข้างบนสองก้อนแล้วก็เดี๋ยวเอาลงแปลงนาอีกสองก้อนนะครับ แบ่งๆกันนะครับไปไปเอามาอีก ครับเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ก้อนนะครับ ก็เอาเชือกออกจากม้วน หญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยวัวออกมานะครับนี่สี่ก้อน เชือกนี้ก็เก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อนะครับไป ปล่อยวัว ครับปล่อยวัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ๋อสั้นเถอะ ไล่แบบทุลักทุเล อิ่มจากเมื่อวานนะครับอิ่มจากที่เฮาอ่อน ก็นี่ยังก็ ปล่อยให้แปลงแทะเล็มเมื่อวานนะครับเมื่อวานสี่โมงนะครับปล่อยมาให้แทะเล็มประมาณสองชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานบ่ได้ตัดหญ้าเนาะวันนี้ก็ตัดหญ้ามาทั้งหมดได้ห้าก้อนนะครับ ห้าก้อน ก็ หญ้าเปียกน้ำก็คงกินไม่ดีนะครับแต่ว่าก็ ตัดออกไป ก็เรียกว่าตัดให้มัน เหลือนี่ ตัดให้มันเหลืออ่า รอบไหมให้มันเกิดรอบไหม ถึงรอบตัดก็ต้องตัดนะครับตัดให้เหลือรอบใหม่ ซีโตนี่ก็ยางซ่าเนี่ยเมื่อเช้านะ อิ่มนะครับสังเกตดูเมื่อวานนี้คืออิ่มอิ่มจากเมื่อวานแหละ ปล่อยออกมาจากคอกไม่ค่อยอยากเดินนะครับไม่ค่อยอยากยาง ยางโชว์โตก็แก๊ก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 เยอะกันเลยโอ้ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะปล่อยไปกินอีกครับตอนเย็นปล่อยไปกินอีก ฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำเลยนะครับชุ่มฉ่ำ ตอนเย็นก็จะปล่อยไปกิน แต่ถือว่าหญ้าก็หญ้าหญ้าดีนะหญ้าดีเพราะว่าฝนตกชะล้างไว้ให้แล้ว ในส่วนหนึ่ง ชุ่มฉ่ำ นี่ ก็กิน ตัวกินก็กินนะครับหญ้าถือว่าหญ้าดีนะครับหญ้าดี เอาหญ้าก้อนนี้ตั้งขึ้นก่อนครับเนี่ย ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับวัวมันชนลมครับ แล้วก็ให้ยืนกินนะครับ แดดก็ออกเร็วนะครับวันนี้ วันนี้ตื่น ตื่นไปตัดหญ้าประมาณเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงนิดๆเจ็ดโมงสิบนาที รีบตัดรีบเอาไว้นี่กลัวแดดนะครับแต่ว่าแดดมันก็แดดแล้วแหละแต่ว่าเผอิญว่ามันฝนมันตกแดดมันก็เลยอ่าไม่รู้สึกร้อนแต่ว่าแดดก็ไหม้เหมือนเดิมนะครับนานี่ไหม้แล้วล่ะ นะครับ เบิ่งแม่นั่นไปกินหญ้าเป็นหญ้าที่ เป็นหญ้าแห้งแล้วก็โดนฝนนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นหญ้าเขาเอิ้นหญ้าแดดเดียวไปนะครับหญ้าแดดเดียวนะนั่นจะไปกินซะนะแต่เป็นหญ้าเหลือเมื่อวานเนี่ยนะเอ้ยเมื่อก่อนวันก่อนวันก่อนหญ้าเหลือเมื่อวานไม่ได้ตัดพอดีเมื่อคืนฝนตกลิ้นใส่นะครับฝนตกลิ้นใส่มันก็เลยซุ่มแหละมันอ่อนนะครับอ่อนมันอ่อน มันอ่อนเหมือนกันนะครับเหมือนกับฟางตอน อ่าหน้าหนาวฟางตอนเช้าโดนหมอกมันจะอ่อนวัวก็จะกินดีนะครับ วัวจะกินดี สี่ก้อนก็ถือว่าโอเคนะครับวันละสี่ก้อน พ่อได้กินนะครับพ่อได้กิน ยังมองเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะยังมองเห็นแสงสว่างในการได้เลี้ยงวัวนะครับว่าวัวเรายังมีหญ้าสดกินอยู่ ก็เป็น วัวลูกผสมนะครับของผมก็เลี้ยงวัวลูกผสม ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ยี่สิบเอ็ดตัว ตั้งเป้าไว้มีแม่พันธุ์สิบแม่นะครับแม่พันธุ์ให้ แม่พันธุ์ต้นน้ำให้ลูกเนี่ยเห็นป่ะครับเนี่ย อิ่มเนี่ยครับมันอิ่ม มันอิ่มมันก็จะบ่ค่อยสนใจจริงๆแหละครับกินแน่บ่กินแน่ยืนเซ้ยนะครับอิ่มเพราะเมื่อวานนี้ได้แทะเล็มเยอะมากอิ่มชนิดที่แบบว่า ไล่เขาคอกเนี่ยย่างเขาเลยนะครับบ่ต้องได้อหย่างกินแบบอิ่มนะ แต่มันก็จะสร้างความเขาเรียกว่าอะไรสร้างสร้างนิสัยไม่ดีให้วัวนะครับสร้างนิสัยไม่ดีให้วัว ถ้ามันหมดแล้วงัวก็สิคิดพะวงหานะครับพอมันเบิดแล้วก็สิ พอปล่อยไปบ่มีหม่องกินแล้วก็สิห้นนะครับบัดทีนี้ห้น ห้นพอบ่ได้กินเนี่ยก็ไล่เขาคอกยากสินะครับจะเป็นประมาณนี้ รูปแบบของการเลี้ยงวัวนะครับ ก็เหมือนกับถ้าเราเราได้ทำอะไรให้เคยชินเนี่ยงัวมันแบบเคยได้กินหญ้าเกี่ยวแล้วมื้อใดบ่ได้กินก็สิยากนะครับ ยากฮ้องเบิดมื้อนะครับเล็มเล็มบ่เป็นนะครับแทะเล็มไม่เป็น พอได้กินหญ้าเขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยแทะเล็มบ่เป็นนะครับนอนถ่ากินแต่หญ้าเขาเกี่ยวนะครับ ถ้าพวกที่แทะเล็มแทะอะไรเนี่ยรู้เลยว่าไม่ได้กินหญ้าจากเจ้าของเนี่ย กูต้องหากินจากธรรมชาติเองบุฟเฟ่เองนะครับถ้าไม่ได้กินก็คืออ่า บลอดนะครับคือคือว่าต้องกินนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกที่ว่ายืนขังคอกตัดให้กินแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ายืนขังคอกตัดให้กินอาหารข้นตัดหญ้าให้กินกินอาหารข้นพวกนี้ เวลาเราซื้อเข้ามาวัวอ้วนดีนะครับซื้อมาจากอ่าจากเจ้าของเดิมพอมาอยู่กับเราล่ะ บริบทในการเลี้ยงของเราเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปไม่เหมือนไม่เหมือนกัน มาตกน้ำเลี้ยงอยู่น้ำเฮานะครับเอาก็ว่าเฮาเลี้ยงดีอยู่แต่บ่แม่นนะครับ เดี๋ยววัวอีกคอกหนึ่งมาเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับ เพื่อนนี่นะครับ วัว ลองหาเพื่อนโอ้ทีมงาน คอกนี้มีลูกเจ้าซูโม่หนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ ทับปลานะครับทับปลาเอ้ยบักนี่กึกกักกึกกักแล้วเฮ้ยกึกกักกึกกัก กึกกักกึกกัก สิบหกสิบเจ็ดเดือนสิบหกเดือนนะเล่น ลึงละกึกกักกึกกักอะ บรรยากาศนะครับบรรยากาศนี่แหละครับก็ประมาณนี้แหละตัวใดกินก็กินตัวใดบ่กินก็บ่กินนะครับเนี่ยบรรยากาศ ก็เป็นว่า เอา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  เดี๋ยวมันสิถึก ไม่ถึกไรแล้วครับเนี่ย หาโคมงัวหน่อยนะครับบรรยากาศ ไป เอา หญ้าไปให้วัวเลือดร้อย อีกนะครับ